สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ปีนี้ขึ้นป .5 แล้ว เป็นไงครับสบายดีกันไหมเอ่ยสำหรับวิชาสุขศึกษาของครูสุรศักดิ์พวกเราก็เรียนครูมา 4 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ขึ้นปีที่ 5 วิชาสุขศึกษาก็เรียนกับครูสุรศักดิ์อีกนะครับสำหรับชั่วโมงนี้วิชาสุขศึกษานะครับ ของชั้นป .5 เราก็จะมาเรียนกันเรื่องของลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่น ตามวัฒนธรรมไทยนะครับทำยังไงล่ะครับที่จะให้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งพวกเราก็เคยเรียนมาแล้วทั้ง 4 ปี ปีนี้ป .5 ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ มีวิธีการเยอะแยะครับที่จะทำให้ครอบครัวอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ในใบงานที่ครูให้นะครับ ใบแรกก็จะเป็นใบความรู้นะครับ จะมีความรู้หลากหลายเลยในใบแรกนะครับ หลาย ๆ ข้อเลย แล้วเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ ส่วนใบที่สองนะครับจะเป็นใบงานนะครับ ใบงาน ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูก และให้กากบาทหน้าข้อที่ผิดหรือไม่ดีนะครับ แค่นี้เองครับไม่ยุ่งยากนะครับ ง่ายมากเลย ข้อไหนถูกให้เขียนถูก ข้อไหนผิดหรือไม่ดีไม่งามก็ให้เขียนกากบาทเลย แค่นี้เองครับ วิชาของครูไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นนั้นว่าวิชาศึกษาของครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน